สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่น มือถือรุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Samsung นะครับซึ่งก็จะเป็นรุ่น Galaxy A34 5G ซึ่งมือถือรุ่นนี้เราก็ได้มีการอัปเดตราคาให้ทุกเดือนนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จะเป็นราคาส่งท้ายปีนะครับเป็นการลดราคาพิเศษในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้สำหรับ Galaxy A34 5G มือถือรุ่นนี้ในเรื่องของสเปคนะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอ 6.6 นิ้วนะครับจอภาพของเขาเป็นจอแบบ Super AMOLED 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน เลนส์ Macro อีก 5 ล้านนะครับส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง 13 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Dimensity 1080 Octa Core นะครับ ความเร็ว 2.6 GHz Android เป็นเวอร์ชัน13 ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน5.1 โดยความจำก็ให้แรมมา8 GB นะครับ ROM หรือว่าความจุมี 2 แบบก็คือ 128 แล้วก็ 256 GB ตรงนี้เลือกได้นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 มีนาคมปี 2023 ในส่วนของสีก็มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 3 สีนะครับ เป็นสีดำ สีม่วง แล้วก็สีเงินนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A34 5G ก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับราคาแล้ว ซึ่งปัจจุบันลดราคาลงมาให้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A34 5G เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับ Galaxy A34 5G มีให้เลือก 2 รุ่นนะครับ ก็คือ RAM 8 ROM 128 แล้วก็ RAM 8 ROM 256 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ในเรื่องของราคาล่าสุดขายอยู่ที่ 1999 บาทนะครับ แต่ว่าก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วย มีให้เลือก 3 สีนะครับ ราคา 10,999 บาทนี้เป็นความจุ 256 กิกะไบต์ถ้าเป็น 128 กิกราคาก็น่าจะประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทประมาณนี้ วิธีการจ่ายเงินนะครับถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ดูต่อร้านที่ 2สำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A34 5G มี 2 รุ่นนะครับก็คือ RAM 8 ROM 128 แล้วก็ RAM 8 ROM 256 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ถ้าเป็นรุ่นความจุ 256 กิกก็ขายอยู่ที่ 1,590 บาท แต่ว่าถ้าเป็น 128 กิกก็ 9,890 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A34 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องแท้ประกันศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 12,990 บาท ลดราคาเหลือ 12,990 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยนะครับภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี พิเศษร้านนี้สั่งซื้อแถมฟรีนะครับเป็นสมาร์ทวอชแถมให้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A34 5G จากทางด้านแอป Lazada นะครับชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A34 5G เป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB นะครับขายโดยทาง True 5G Official นะครับจากราคาปกติ 14,999 บาท ลดราคาเหลือ 14,999 บาทนะครับแล้วก็ยังมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับดูต่อร้านที่ 2สำหรับแอป Shopee นะครับ Galaxy A34 5G มีทั้งรุ่น RAM 8 ROM 128 แล้วก็ RAM 8 ROM 256 GB ให้เลือกกันนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 9,500 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 24 เดือนนะครับหรือว่า 2 ปี สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A34 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 13,999 ลดราคาเหลือ 9,990 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 24 เดือนนะครับก็จะผ่อนเดือนละประมาณ 475 บาทต่อเดือนประมาณนี้ จัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมีให้เลือกครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A34 5G จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็เข้าไปเลือกซื้อกันได้ลิงก์ของ Lazada แล้วก็ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาดูกันว่า Samsung Galaxy A34 5G โปรโมชั่นสำหรับเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีนะครับรุ่นนี้ลดราคาเหลือเท่าไหร่ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move S นะครับ Samsung Galaxy A34 5G สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปร ก็ซื้อได้ที่ราคา 6,699 บาทนะครับ ซื้อวันนี้มีของแถมให้ด้วยเป็นกระเป๋า Care Bear นะครับสำหรับสีมีให้เลือก 3 สีเป็นสีเงินสีดำแล้วก็สีม่วง ราคา 6,699 บาท เป็นรุ่นความจุ 256 กิกะไบต์นะครับ โปรโมชั่นลดราคาพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ข้อมูลล่าสุดจากทางด้านเว็บไซต์ของ True นะครับ มีให้เลือกทั้งหมดหลายแพ็กเกจเลยนะครับ เริ่มต้นดูกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 6,699 บาท เมื่อท่านมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้าเป็นโปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 7,799 บาทนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 8,799 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทั้ง 3 แพ็กเกจมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ลูกค้าใหม่สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ก็ซื้อได้ที่ราคา 6,699 บาทนะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 แต่ว่าจะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 1,284 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 7,799 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท แล้วก็โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 8,799 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท ทุกโปรมีสัญญา 12 เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 6,699 บาทนะครับ แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 6,699 บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,284 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 7,799 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท แล้วก็โปร 599 นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 8,799 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 14,999 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นจากทางด้านค่าย True นะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่2นะครับก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A34 5G เป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB นะครับ โปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้ที่ราคา 6,699 บาทสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับ ส่วนถ้าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่าย ลดให้อีก 1,000 ราคาก็จะเหลือ 5,699 บาทประมาณนี้สำหรับสีมีให้เลือก 3 สีนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy A34 5G เป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB โปรโมชั่นพิเศษลดราคาส่งท้ายปีนะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 6,699 บาท ถ้าย้ายค่ายลดให้อีก 1,500 ราคาจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 5,199 บาท หรือว่าประมาณ 5,000 บาทนะครับ รายละเอียดของแพ็กเกจมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 3 แพ็กเกจนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อเครื่องได้ราคา 6,699 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,200 นะครับ โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 7,799 ค่าเน็ตล่วงหน้า 900 บาทนะครับ แล้วก็โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 8,799 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 700 รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับ หากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิล ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุด เป็นโปรสำหรับการลดราคาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A34 5G ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้นะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษพร้อมของแถมนะครับจากทั้ง Lazada หรือว่า Shopee ท่านก็สามารถกดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับดูราคาแล้วชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ